สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการปิดบัญชีภาษีซื้อ บัญชีภาษีขายค่ะ อันดับแรกเราจะคลิกมาในระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ ในหัวข้อรายงานภาษีนะคะ เราจะเลื่อนลงมา เลือกเมนูภาษีขายค่ะ เราจะเลือกช่วงวันที่หรือช่วงเดือนนะคะ เป็นช่วงเดือนนะคะ เราจะเลือกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดูงบตั้งแต่เดือนเก้านะคะ จนถึงเดือนเก้าค่ะ ประเภทไฟล์เป็น พี ดี เอฟ นะคะ เราก็จะร้องขอรายงานด้านบนขวามือนะคะ คลิก Yes ค่ะ แจ้งเตือนจากระบบนะคะ ร้องขอรายงานสำเร็จค่ะ เราจะรอรายงานสักครู่นะคะ แจ้งเตือนจากระบบนะคะ ได้รับรายงานภาษีขายแล้วค่ะ คลิกที่ตกลงนะคะ นี่ก็จะเป็นรายงานภาษีขายค่ะ เราจะดาวน์โหลดหรือพิมพ์ไว้ก็ได้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดหรือพิมพ์เสร็จแล้ว เราจะกลับมาที่หน้าระบบนะคะ เราจะย้อนกลับไป แล้วเลือกเมนูภาษีขายนะคะ ตรงรายงานภาษีนะคะ จะเลือกภาษีซื้อค่ะ ช่วงนะคะ เราจะเลือกเป็นช่วงเดือนเหมือนเดิมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดูงบตั้งแต่เดือนเก้าจนถึงเดือนเก้าค่ะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหมือนเดิมนะคะ เราจะคลิกร้องขอด้านบนนะคะ ขวามือค่ะ ร้องขอสำเร็จนะคะ จะรอรายงานสักครู่ค่ะ เราได้รับรายงานภาษีซื้อแล้วนะคะ เราจะคลิกตกลงค่ะ นี่ก็จะเป็นรายงานภาษีซื้อค่ะ เราก็จะคลิกดาวน์โหลดหรือพิมพ์ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะกลับมาที่หน้าระบบค่ะ เราได้รับภาษีรายงานภาษีซื้อภาษีขายแล้วนะคะ เราจะคลิกที่การบันทึกรายการรายวันนะคะ เพื่อบันทึกปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายค่ะ จะคลิกด้านบนนี้นะคะ เราจะคลิกเพิ่มด้านบนนี้นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เราจะเลือกวันนะคะ เป็นวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ เราจะใส่คำอธิบายบันทึกบัญชีเป็น ปิด ภาษี ซื้อ ภาษี ขาย ศูนย์เก้าทับสองห้า นะคะ เราจะเลือกผังบัญชีนะคะ เราจะค้นหา ภาษี ขาย เราจะเลือก ภาษีขายนะคะ เราจะเดบิตจำนวน หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุดสามสาม เราจะเลือกบัญชีภาษีซื้อค่ะ บัญชีภาษีซื้อนะคะ เครดิต สองพัน ห้าร้อยหกสิบจุดหก ค่ะ แล้วเราจะเลือกเจ้าหนี้สรรพากรนะคะ บัญชีชื่อบัญชีนะคะ เจ้าหนี้สรรพากรค่ะ เป็นจำนวน เจ็ดพันหกร้อย สี่บาทจุดเจ็ดสิบสามสตางค์ค่ะ นี่ก็จะเป็นการบันทึกบัญชีปิดภาษีซื้อและภาษีขาย เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ เราจะบันทึก บันทึกร่างไว้นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการ ปิดบัญชีภาษีซื้อและบัญชีภาษีขาย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ